สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel ค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับรีวิวรองพื้นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นรองพื้นเรียกว่าเป็นสัญชาติญี่ปุ่นได้หรือเปล่า แต่ว่าเขาดังที่ฮอลลีวูดนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือยี่ห้อ Koh Gen Do นั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ แต่ก็ประมาณประมาณนี้นะคะ Koh Gen Do ซึ่งว่าได้ไปร่วมงานเปิดเคาน์เตอร์เขามา คือเขาอ่ะมีเคาน์เตอร์ที่พารากอนแล้วนะคะ เมื่อก่อนจะซื้อที่ EVEANDBOY อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้เขามีเคาน์เตอร์แบบว่าอลังการอยู่ที่สยามพารากอนนะคะ เข้าไปในโซน beauty แล้วก็เลยไปข้างหลังหน่อยที่มันจะเป็นพวกรองเท้าหรือตรงที่แบบเลยบันไดเลื่อนเข้าไปหน่อยหนึ่งมันจะอยู่ ด้านโซนซ้ายมือ ถ้าเราหันหน้าเข้าไปในโซนเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายมือนะคะ วันนี้หยิบเอารองพื้นมารีวิว เพราะว่าตัวนี้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนประมาณแบบ best seller ขายดี the best ของเขา ซึ่งเห็นหลายๆรีวิวมาแล้ว คือว่าก็รู้สึกว่าแบบมันเขากรี๊ดกันประมาณนึงมาสักพักแล้วก็ยังไม่เคยได้ลองสักทีวันนี้ได้ลองแล้วนะจ๊ะ ก็มันมีหลายสีมากๆเลยนะคะ มันจะมีโทนเหลือง โทนชมพู สีเข้ม สีอ่อนอะไรเงี้ยให้ดูง่ายอยู่ แต่ว่าเลขอาจจะงงนะ แต่ว่ามันมีแนะนำให้ดูแบบเออง่ายอยู่เหมือนกันนะคะ สีที่เข้มที่สุดที่มีที่เคาน์เตอร์ที่มันเขียนอยู่ก็คือหนึ่งสี่สามก็คือสีนี้ที่ว่าเอามา แต่เขามีสีใหม่ล่าสุดออกมาเป็นสีสามร้อยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันออกชมพูกับสีนี้ไปหน่อย อันนี้มันจะออกโทนเหลืองกว่า ก็เลยเอาอันนี้มา แต่มันไม่ได้ชมพูมากนะ มีความรู้สึกว่ามันเข้ากับสีว่าพอดีมากเลยอะตอนที่เอามาลองที่แขนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเอาเหลืองมามันจะพลาดน้อยกว่า ก็เลยขอโทนเหลืองละกันนะคะ ขวดมีความเป็นพลาสติก แต่ว่าดูหรูหรามากทุกคน ขวดแบบว่านะ นี่เลย ออกมาก็เป็นแบบนี้เลย มันดูเหมือนขวดแก้วเนาะ แต่มันเป็นพลาสติกนะคะ มันดูหรูหรามาก อืม เปิดออกมานะคะ จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือขวดใหญ่พอสมควรอยู่ที่เท่าไหร่อะ Aqua Foundation นะคะ สามสิบมิลลิลิตร จ้ะ โอเค ราคา หนึ่งพันแปดร้อย สักอย่างอะเลขมันไม่ได้แบบเป็นเลขที่จำง่ายเท่าไหร่นะคะอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้กันดีกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูสีก่อนเนาะอ่ะนี่ค่ะ ออกมาก็จะเห็นว่าน้องเขามีความเหลวพอสมควรเลย แล้วก็ค่อนข้างเหลืองอยู่นะคะ เออ เหลืองใช้ได้ เดี๋ยววันนี้ว่าจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะ เป็น Beauty Blender เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้ด้วยมือให้ดูด้วยว่าเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเริ่มที่มือก่อนแล้วกัน ลองลองลอง อุ้ย เนื้อเขาดูเหลวแต่ว่า เนื้อเขามีความทึบอะ มันปกปิด ลงด้วยมือได้สบาย คือเนื้อเหลวเนื้อบางนะคะ แต่ว่า ทึบก็คือ pigment เยอะมันก็เลยปกปิด อุ้ยสีมันพอดีกับหน้าว่าเกินไปปะเนี่ย พอดีมาก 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 พอดีจริงๆ โอ้โห ไม่วอกไม่ลอยแน่นอน ทาแล้วสีแบบแทบไม่ต่าง เขาออกซิไดอะไรหรือเปล่าเนี่ยระหว่างวัน ไม่งั้นมืดเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปอีเวนต์ด้วย วันนี้มีอีเวนต์อยู่ เดี๋ยวทาไปพารากอน เดี๋ยวดูก่อนว่าระหว่างวันจะ drop ไหม เปลี่ยนเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้สงสัยคงต้องใช้แป้งโปร่งแสงธรรมดาเนอะ เพราะว่าดูดิ สีเข้มขึ้นบ้างไหม อ้าว ก็ไม่ได้เข้มเท่าไหร่นะ อืม เนื้อปกปิดเลยค่ะ รู้สึกว่าปกปิดอะ พอลงที่มือก็รู้สึกเออบาง แต่พอมาลงที่หน้าแล้วแบบ เฮ้ย ปกปิดนะเนี่ย ดีอยู่ ดีอยู่ อ่ะ ตรงนี้เป็นร่องรอยอารยธรรมสิวของเรานะคะ ว่าจะไปกดสิวก็ไม่ได้ไปสักที อยากไปกดสิว ดูเหมือนหน้าไม่ค่อยมีปัญหา แต่จริงๆคือสิวอุดตันเยอะมากทุกคน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้ดูว่ามันสามารถลงด้วยมือได้นะคะ เออ ต่อมาเดี๋ยวจะใช้ฟองน้ำแหละ อืม ฟองน้ำก็คือปาดหมดเลย เปลืองจัด อ๋อ ฟองน้ำมันจะได้ลุคบางกว่าค่ะทุกคน มันจะมีความรู้สึกว่า อืม กระจาย กระจายได้ดีกว่า ฝั่งนี้มันจะดูโดดตึ๊บ เพราะเราเอามือลง อ่ะ ก็อย่างนี้ก็แล้วแต่ชอบเนาะ เพิ่มค่ะ พอใช้ฟองน้ำปุ๊บ ปั๊มสองต้องมาอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้แบบว่าดูบางเบาเป็นธรรมชาตินะคะ การใช้ฟองน้ำเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ปกปิดนะคะ ก็ใช้นิ้วแท็บเพิ่มแล้วกัน เออ มีความรู้สึกว่าเขาจะเป็นรองพื้นที่ทำให้ผิวดูเนียนเรียบนะคะ แล้วดูไม่ ไม่ได้ ไม่ได้แบบเงาสุขภาพดีขึ้นมาขนาดนั้น แต่มันจะดูแบบว่าตึบๆหน่อยอะ มันไม่ได้หนานะทุกคน พูดไม่ถูก มันจะดูเหมือน เหมือนทำให้ผิวดูเปลี่ยนผิว ให้มันเป็นแบบ เออ ผิวสวยไปเลย คือปกปิด เปลี่ยน กลบ เออ ประมาณนั้น แต่ไม่ได้หนา อืม ประมาณนี้ค่ะ นี่วางสีเข้มไปมาหรือเปล่าเนี่ย <chuckles> ไปๆมาๆรู้สึกว่าหน้าเริ่มหมองกว่าคอหรือเปล่า หรือเปล่า ไม่หรอกเนาะ ไม่หรอก ไม่หรอก ห้าม ห้าม drop ในระหว่างวันเด็ดขาด ขอร้อง เพราะว่าสีมันพอดีเกิน อ่ะ โอเค สำหรับผิว ผิวแห้งช่วงแก้มนะคะ แล้วก็ผิวมันตรงกลางหน้าอย่างวาเนี่ย รู้สึกว่าใช้ได้ทั้งสองผิวเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแห้งเกินไป ไม่ได้รู้สึกว่า เออ มันมัน มันเยิ้ม มัน dewy มันอะไรอย่างนี้เลยนะ มันรู้สึกว่ามีความทำให้ผิวดู ดูสวยแบบ อืม กึ่งกึ่งแมตต์ อ่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงว่าไปแต่งหน้าอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ซึ่งอันนี้คือแน่นอนว่าเราจะไม่พบประสบปัญหากับการวอกลอยแน่นอนสำหรับสีนี้ หนึ่งสี่สาม ของวานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากให้หน้าผ่องกว่านี้หน่อยนึงก็ลงขาวกว่านี้ได้ แต่ว่าวามีความรู้สึกว่าอันนี้แหละโอเคแล้ว แต่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าระหว่างวันมันจะดู drop ดูหมองหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามัน drop ลงเนี่ยยังไงเราก็ต้องลดเบอร์แน่นอนนะคะ เป็นประมาณหนึ่ง หนึ่งสามสี่ จะมีน้อยกว่านี้อีกหนึ่งเฉดนะคะ แต่ว่าก็ ก็ประมาณนี้แหละ อ่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวยังไงไปแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาอัปเดตทีนึงนะคะ ว่าหลังแต่งหน้าแล้วจะรู้สึกยังไงเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ แล้วก็เอ่อในระหว่างวันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้เท่าที่เห็นเลยเนี่ย สีก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก แต่ก็มีความรู้สึกว่าหน้าค่อนข้างที่จะมีความเข้มกว่าคอในการดูแบบนี้นะ แต่ว่าพอดูในกล้องมันจะพอดีเนาะ มันก็จะดูแบบว่าเออได้อยู่แหละ อืม แต่ว่าถ้าในระหว่างวันมีการ drop ว่าจะแนะนำให้ลดลดสีแน่นอนนะคะ เพราะว่า บางทีก็จะดูมีความหมองๆนิดนึง หรือไม่ก็อาจจะพยายามใส่ไฮไลท์เพิ่มตรงนี้ ซึ่งวันนี้ใช้ปัดแก้มที่มีไฮไลท์เพิ่มนิดนึงนะคะ มันก็เลยจะดูแบบว่าดูดูพอจะมีความวุ้งวิงบ้าง แต่ไม่ได้ไฮไลท์อะแบบ มันคือแค่ปัดแก้มที่มีวิงเท่านั้นเองนะคะ อาจจะแบบตบไฮไลท์เพิ่มหน่อย หรือว่าใช้แป้งพวกเอ่อเงาเงาเพิ่มหน่อยนะคะ ก็เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะสำหรับการรีวิวรองพื้นนะคะ เดี๋ยวยังไงมาดูในระหว่างวันแล้วกันนะว่าในเรื่องของการเยิ้มการไหลอะไรอย่างนี้มีไหมนะคะ แต่ตอนนี้จะบอกว่าผิวสวยนะคะ ออกมาแล้วอ่ะดูไกลมันจะมีความ matte พอสมควรนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบแห้งจนเกินไปดูดีดูผิวธรรมชาติดีนะคะ ดูแบบปกติอยู่นะคะ แล้วก็มีการปกปิดได้ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ สมมติว่ามันจะปกปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องก็จะปิดประมาณสักแบบ เจ็ดสิบ อะไรอย่างนี้ได้เลย เพราะว่าเนื้อเขามีความทึบอะ pigment เขาแบบแน่นอยู่นะคะ ทั้งๆที่เนื้อเขามีความบางอยู่อะ คือแบบ อืม ถือว่าออกมาโอเคอยู่นะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวไงว่าอัปเดตทีนึงนะคะ ในระหว่างวันจะออกเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวอาจจะถ่ายในข้างนอกหรือไม่ก็กลับบ้านมาถ่ายทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวดูกันอีกทีนึง โอเค เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองห้าสิบแปดนะคะ ก็คือไปอีเวนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูหน้ากันตอนนี้หน่อยละแสง ก็มีความเงาเกิดขึ้นตรงจมูกนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยิ้มอะไรนะคะ รู้สึกว่าสีเขาก็ไม่ได้ drop อะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ดู ไม่ดูหมองลงอะดูเหมือนเดิมนะ ออกมาข้างนอกแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ สีนี้มันพอดีนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ดูผิวสวย ดูผิวละเอียด เนียนมาก แต่ว่าตอนที่ลงใหม่ๆ แล้วออกใหม่ๆ แล้วอยู่ในห้างมันจะมีความแห้งนิดนึงเหมือนกันนะ ที่แบบดูดูมีความ matte อะตอนที่แบบไปอีเวนต์ไปส่องกระจกแล้วแบบเออหน้าแห้งนะคะ แต่ว่าพอมันมีน้ำมันออกมาแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันก็กำลังดีนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ เก็บหมดเลย อ่ะนี่ก็มาอัปเดตระหว่างวันนะคะ เดี๋ยวยังไงถึงบ้านเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะกลับถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนตอนนี้จะเห็นว่าหน้ามีความเงาพอสมควรเลยนะคะ ถ้าดูตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าเขามีความมันแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่ามันเยิ้มหรือมันไหลอะไรมากมายนะคะ แต่ก็มันทีเดียวเชียวแหละ เออ เมื่อสัก สองชั่วโมง สามชั่วโมงที่แล้วยังไม่ได้มันขนาดนี้หรือเป็นเพราะว่าเราแบบขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็ต่อรถเมล์หรือต่างๆก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าพอตอนที่เราอยู่ในห้างอ่ะมันไม่ได้มันขนาดนี้นะคะอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาซับมันกันนะคะ เริ่มที่หน้าผากก่อน เออ ความมันประมาณนึงทีเดียวแหละ นี่นะคะ หลังจากที่ซับหน้าผากออกมาแล้วก็คือ เหมือนเหมือนตอนแรกที่ ที่เขา ลงใหม่ๆเลยเดี๋ยวลองจมูกด้วย จมูกนี่มันสุด ก็คือวามัน T-zone นะคะ เหมือนเดิม มันก็จะมีความมันเกิดขึ้นแค่ T-zone นะคะ เอ้ย ผิวสวยพอหลังจากที่ซับมันออกมาแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ที่เห็นเงาอาจจะเป็นที่ไฮไลท์ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าผิวตรงช่วงแก้มสวยมากนะคะสำหรับคนผิวแห้งเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ มันไม่ได้แห้งจนเกินไป แต่ว่าตอนที่ลงใหม่ๆก็มีความ matte พอสมควรที่รู้สึกนะคะ ว่ามัน matte แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันแห้งอะไรเวอร์ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่แบบว่าเริ่มมีลมหนาวด้วยแล้วหรือเปล่านะคะ มันก็เลยมีความแบบอาจจะแห้งนิดนึงตอนเช้าที่ว่าลงๆนะ แต่พอมันเหมือนกับผิวมันเซ็ตมันเซ็ตตัวแล้วอย่างเงี้ย สวยมาก คือผิวสวยมากใช้ได้อยู่นะคะ ในเรื่องของสีทุกคนมีความเห็นว่ามันขาว เอ้ย ขาวอะไร เข้ม เออ ก็ ในเรื่องของสีนะคะ ทุกคนมีความเห็นว่ามันพอดีกับหน้าวาเหมือนที่วาคิดหรือเปล่า เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถามว่ามัน drop ระหว่างวันไหมไม่ drop นะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกด้วยว่า เอ่อ หน้าหมองอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็รู้สึกเหมือนกันนิดๆเหมือนกันที่ที่เห็นในกระจกก็คือมันเข้มกว่าตัว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ในการถ่ายรูปในระหว่างวันเลยก็ตามเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันพอดีนะคะ ไม่ไม่ได้เข้มแบบจนชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะคะ ถือว่าเป็นสีที่ใช้ได้ แต่ถ้าอยากได้ผ่องกว่านี้ก็คือต้องเป็นสีหนึ่งสามสี่นั่นเองนะคะ แล้วก็สีโทนนี้น่าจะดีแหละ เพราะว่าอีกสีหนึ่งที่บอกว่าออกใหม่คือสามร้อยนั่นก็คือแบบมันออกชมพูกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน้าเหลืองเวอร์เกินไปนะ ทั้งที่มันเป็นโทนประมาณแบบ เหลือง ก็ไม่ได้เป็นโทนเหลือง มันเหมือนเป็นโทนกลางมากกว่า อ่ะ ความมันประมาณนึงเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ว่าแบบว่าเป็นรองพื้น matte อะไรขนาดนั้น แต่มันดู matte นะ มันไม่ได้แบบ เออ พูดไม่ถูก <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ออกมาผิวสวย ตอนนี้คือชอบผิวตอนนี้มากกว่าตอน เอ่อ ลงใหม่ๆตอนเช้านะคะ รู้สึกว่าพอมันปรับเข้ากับผิวไปสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็รู้สึกว่ามันมันดูผิวสวยดีนะคะ ยิ่งตอนนี้จะรู้สึกเลยว่าแบบเหมือนมันสวย สวยเต็มที่อ่ะ เออ ดูสิ นะก็ออกเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ หวังว่าน่าจะพอประโยชน์กับคนที่สนใจเจ้าตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็สีผิวพอๆกับวานะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ